เห็น ค่า
เนี่ยงานที่จะมีการ เปิด งานฉลองเสนาสนะในวันพรุ่งนี้เนี่ย คืนวันที่ สามก็ถือว่าเตรียมการนะทุกจุดเดี๋ยวจะพาไปดูแต่ละจุดที่เตรียมการกัน ถือว่าเป็นงานยิ่งใหญ่มากฉลองเสนาสนะนะวัดนาแส่ง นะรวมทั้งฉลองวิหาร ฉลอง มณฑป นะ มณฑป ทำพิธีนะ ใครจะมาร่วม ทำบุญ นะ ต่างๆก็มาที่จุดนี้นะมาที่จุดนี้นะ
ถือว่าเป็นบุญของน้อง
เนี่ย สวยงามสวยงามมาก
น้อยสองเรา ก็เคยรัก กัน
ลานทั่วๆไปนะ นี่คือเป็นส่วนหนึ่งลานอยู่ ท้ายวัดหลังวัดนะหลังวัด นะเนื้อที่อยู่บริเวณหนึ่ง นะตอนนี้ผู้ใหญ่อะไรก็มาจะสำรวจความเรียบร้อย
ความเจ็บปวด ที่แสนงดงาม
เดี๋ยวไปดูเราจะไปดูอีกหลายๆมุม
เรา
ด้านนี้ก็จะเป็นห้องครัว นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีการออกร้านด้วยนะจะมีตรงนี้เป็นร้านยุทธพงศ์พนิดา ข้าวนึ่งไก่ทอดนะออกร้านเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูออกร้านแต่ละจุดแต่ละที่นี่เป็น เป็นโรงทานโรงทานที่เตรียมพร้อมกัน แล้วมุมนั้นเอ่อมุมนั้นก็โอ้โหนั่นเองจัดดอกมงดอกไม้กันนะ เตรียมพร้อมนะเดี๋ยวเราจะไปดูโรงทานว่าจะมีพรุ่งนี้จะมี จะมีกี่เจ้ามาโรงทานนะ อ่าเรามาดูมุมนี้ เมื่อกี้ไก่ทอดเมื่อกี้ตรงนี้เป็น ขนมจีนนะขนมจีนผลไม้ เสก เสกสรร เจวันนะจากเชียงใหม่เชียงใหม่นะ เรามาดูตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย ตรงนี้นรงเกียรติ นาแก้วตะวันตกน้ำน้ำส้มสดนะน้ำส้มสด ตรงนี้อะไรเอ่ยเฮียปานเจ๊ต้อย ซุปเปอร์ตีนไก่อ๋อซุปเปอร์ตีนไก่เนี่ยไม่ธรรมดานะแถวรังสิตจะมีเล็กพิสดารซุปเปอร์ตีนตีนไก่รสชาติเยี่ยมเลยดังมาก โรงทานบ้าน สองแควใต้นะ นี่มาดูตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นน้องต้อยส้มตำผัดหมี่ นะ สองแควใต้ นะ สองแควใต้ เอาเราไปดูอีกตรงนี้ก็โรงทานสองแควพัฒนาสองแควพัฒนา โรงทานบ้านแม่ไฮแม่ไฮ เรามาชมตรงนี้ด้วย ตรงนี้ โรงทานบ้านนากิมใต้ ตรงนี้โรงทานโรงทานบ้าน เตาปูนเตา อ่าเตาปูน อ่า โยมแม่เดินมาเลยโยมแม่กัลยา นะมาให้กำลังใจกันมั้ง อ่าเรามาดูตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ คุณส้มก๋วยเตี๋ยวริมวังเอ่อ อ่า ตรงนี้มา
เก็บไว้สาคำว่าห่วง
น้ำส้มน้ำดื่มครอบครัวแม่ผัน นะ ชัยราชนะ เนี่ยน้ำดื่มสมุนไพรอาจารย์ สุริพรสายมิตรอำเภอเมืองลำปางโอ้เนี่ยมาร่วมสนับสนุนออกโรงทานกันเยอะ โรงทานบ้านจอม ปิงลุ่มนะจอมปิงลุ่ม นะ อ่าตรงนี้เป็น โรงทานบ้านพระธาตุจอมปิง เนี่ยโยมก็มาช่วยงานกัน ทำมือจัดดอกมงดอกไม้นะ แล้วก็ดูทางนี้สิดูฝั่งนี้เป็น ขนมจีน ไอ้ขนมลอดช่องขนมลอดช่อง แม่รัฐกันกันเกษมนะบ้านนาแก้วตะวันออก นะโรงทานบ้านนาแก้วตะวันออก เนี่ย โรงทานบ้านนาแก้วตะวันตก นี่โรงทานบ้าน ป่าแข เนี่ยโรงทานหาดผูผูได้นะโรงทานหาดบ้านหาดผูได้ โรงทานบ้าน เกาะยะเกาะยะนะ เนี่ยเราเดี๋ยวเราจะไปดูจุดอื่นๆอีกแล้วกัน สวยงาม
สวยค่ะ
นะ ทีมงานเนี่ยมีทีมงานมาทีมงานมืออาชีพทั้งนั้นเลยเนี่ย นะทีมงานนะเอาเสนอหน้าทีมงานน่ะนะ
ทีมงานหน่อยทีมงานเสนอหน้าหน่อย
นี่เนี่ยเสนอ เออมีฝีมือดีมากเลย แหมใครใครจะมีงานอะไรสามารถติดต่อได้ไหม
ได้เลยค่ะ
อ่าเอาฝาก เหรอมีมีรับงานนอกไหมหรือเฉพาะงานนี้
รับค่ะรับค่ะ
เหรอ
งานการพิเศษเท่านั้นเลยค่ะงานการพิเศษนะคะ
เออ อ่าติดต่อผ่านอะไรผ่านผ่านไลน์ผ่านเฟซผ่านเบอร์
ได้ค่ะ
ข้างล่างนี้เลยใช่ไหม
ได้เลยค่ะ
ยัง ยังมืออาชีพเลยอ่าดีดีดีสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะ อ่าจ้า ตรงนี้ก็เป็น สถานที่พระคุณเจ้าเจริญพระพุทธมนต์นะ มีภาพครูบาอยู่สวยงามมากสวยงามมาก นะแล้วก็ สถานที่ถูกจัดอย่าง ถือว่า อลังการมากนะอลังการมาก นะ ก็มีโอกาสได้มี
โชคดีนักหนา
เจ้าคณะตำบล
บุญนำพามาวัดนาแสง
อาจารย์พระครู พี่สน
ด้วยความศรัทธาอย่างแรง
นะ อัตกิจ นะ
วัดนาแสงครูบาคำปัน
เป็น คนออกแบบจัด ควบคุมการดูแลอย่างดีเลยนะ
อำเภอเกาะคานครลำปางต่างเลื่องลือกัน
เป็นสมสมเกียรติแก่หลวงปู่มากๆเลยนะครูบาคำปัน ปภากโลนะหรือ
เรียนรุ่นหนึ่ง
พระครู
ครูบานั้น
รัตนประภากรนะถือว่าสมเกียรติท่านมาก
มีประสบการณ์แคล้วคลาดปลอดภัย ได้กราบขอพรวอนรูปปั้นองค์ท่านครูบา โรคภัยไข้เจ็บนานา ขอจงอย่าได้มาใกล้กาย
ตรงนี้ก็เป็นภาพที่ จะทำบุญ
ได้ท่องคาถา
ทำบุญพระประจำวันนั่น ประจำวัน
ครูบาคำปันท่านจารึกไว้
ประจำวัน จัด
นะสังสิโมโชคชัยมะอะอุให้ใครเห็นเมตตา
เรียบร้อย
วัดนาแส่ง ศูนย์รวมทางวัฒนธรรม ภาพจิตรกรรม
เรามาดูภาพโดยบรรยากาศทั่วไปนี่ก็คือ
ความเป็นอยู่คู่ไทยล้านนา
การตกแต่งตรง ข้างหน้า
ธรรมาสไม้สัก
หน้ามณฑปของหลวงปู่
แกะสลัก
นะ หลวงปู่คำปัน
โบราณนานมา รวมศิลปกรรมล้ำค่า
ตรงนี้ถือว่าตกแต่งแล้วลง ลง
ในวัดวานาแสงแห่งนี
และขัดทำความสะอาดอย่างดีเลยเดี๋ยวเราเข้าไปชมดูใกล้ๆนิดหนึ่งหลวงปู่
้ วัดนาแสงสร้างผ่านมาได้เกือบสองร้อยปี
ก็ประดับประดา สวยงามมากแล้วก็
โบราณสถานแห่งนี้ได้เป็นที่พึ่งพิงพักใจ
สวยงาม ปู่ท่าน
ครูบาคำปันรัตนประภากรอยู่คู่สืบไป ไว้สักการะกราบไหว้เป็นศูนย์รวมใจที่วัดนาแสง วัดนาแส่ง ศูนย์รวมทางวัฒนธรรม ภาพจิตรกรรมความเป็นอยู่คู่ไทยล้านนา ธรรมาสไม้สัก แกะสลักโบราณนานมา รวมศิลปกรรมล้ำค่าในวัดวานาแสงแห่งนี้ วัดนาแสงสร้างผ่านมาได้เกือบสองร้อยปี
เนี่ยดูการประดับประดานะการเตรียมพร้อมเนี่ย ก่อนวันงานในวันนี้วันที่สามก่อนวันงานวันหนึ่ง
โบราณสถานแห่งนี้ได้เป็นที่พึ่งพิงพั
ก็ความเตรียมพร้อมมัน นะของการ จัด
กใจ
ฉลองเสนาสนะนะก็เหน็ดเหนื่อยถือว่าเตรียมงานกันนาน
ครูบาคำปันรัตนประภากรอยู่คู่สืบไป
เกือบเดือน เกือบเดือน กว่าจะได้งาน
ไว้สัก
คนจำนวนมากที่มาช่วยงานศรัทธากัน
การะกราบไหว้ เป็นศูนย์รวมใจ
ทุกจุด
ที่วัด
นะให้ความสำคัญ
นา
นะทุกจุดเลยนี่คือวิหารที่สวยงามมากเลยข้างในนะเราก็ได้ชมไปแล้ว
แสง
แล้วตรงนี้ก็ ไฟที่ติดสูงๆเนี่ยก็ที่เมื่อกลางวันนี้ก็เราก็ดูเขาเรียกว่า ต้น เป้าปันลำเป้าปันลำ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันหรือเรียกง่ายๆว่าต้นทานนั่นแหละนะไปดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะเนี่ยการประดับประดา เนี่ย ดูเตรียมพร้อมรายละเอียดทุกจุดเลยตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อเป็น โต๊ะไว้พระคุณเจ้านะเวลานั้นก็ฉันเพลก็มาฉันที่นี่นะโต๊ะ ฉัน นะ แล้วก็เนี่ยภาพ ตรงนี้ที่เล่าให้ฟังว่า
โชคดีนักหนาบุญนำพามาวัดนาแสง
เป้าพันลำเป้า เป้า เป้าพันลำเอาเป้าพันลำเนี่ย
ด้วยความศรัทธาอย่างแรง
พอขึ้นข้างบนแล้วปิดไฟแล้วสวยงามเนี่ยเจ้าวาดเดินมาสำรวจตรวจตราความเรียบร้อย
วัดนาแสงครูบาคำปัน
อาจารย์ชุมพลนิตุโข
อำเภอเกาะคานครลำปางต่างเรื่องลือกัน
เนี่ย เนี่ยที่ว่านะมีของใช้นะของใช้ทุกอย่าง
เรียนรุ่นหนึ่ง
นะที่จะ
ครูบานั้น
ถวายพระคุณเจ้านะ
มีประสบการณ์แคล้วคลาดปลอดภัย
นะในวันพรุ่งนี้
ได้กราบขอพรวอนรูปปั้นองค์ท่านครูบา
ถวายเป็นทาน นะคือของใช้อะตั้งแต่เนี่ย รายละเอียดตั้งแต่ไม้กงไม้กวาดอะไรเนี่ยโยม
โรคภัยไข้เจ็บนานา
เนี่ยเก้าอี้ม้านั่งปัจจัยก็มีที่คีบน้ำของน้ำแข็งอะไรนี่ก็มีนะ
ขอจงอย่าได้มาใกล้
นะ
กา
นะเห็นไหม
ยได้ท่องคาถา
สารพัดน้ำตรงน้ำตาลนะ
ครูบาคำปัน
โอ้ยสวยงาม
ท่านจารึกไว้
สวยงามมากเลยนะ
ณสังสิโมโชคชัยมะอะอุให้ใครเห็นเม
ของ ของใช้นะทางโน้นเห็น ลอยลอยในกระเทียมก็มีนะ
ตตา
กรรไกร นะดูดู
วัดนาแสง
สูงภาพเนี่ย
ศูนย์รวมทางวัฒน
เนี่ยถุงเท้าถุงมือเนี่ยถุงเท้านะก็มีเวลากันหน้าหนาว
ธรรม ภาพจิตรกรรม
สบู่เอาน้ำยาล้างจานนะแป้ง
ความเป็นอยู่คู่ไทยล้านนา
นะแป้งเด็กพระใช้ได้แป้งเด็ก
ธรรมาสไม้สัก
นะสบู่
แกะสลัก
เกลือ
โบราณนานมา
นะทุกอย่างข้าวสารกระเทียม
รวมศิลปกรรมล้ำค่า
ช้อนโอ้ยเนาะเยอะแยะไปหมด
ในวัดวานาแสงแห่งนี
ถ้า
้
ถ้าทางภาษาไทยเขาเรียกต้นทานนะเห็นพระครูบอกงั้นนะ
วัดนาแสงสร้างผ่านมาได้เกือบสองร้อยปี
ก็เรียกต้นทาน นะ ถ้าภาษาล้านนาเขาเรียกอ่า
โบราณสถานแห่งนี้ได้เป็นที่พึ่งพิงพักใจ
ล้านนาก็เรียก เป้าโอ้ เป้าปันลำเป้าปันลำ
ครูบาคำปันรัตนประภากรอยู่คู่สืบไป
สวยงาม แล้วก็ ศาลานี้ก็จะ จัด
ไว้สัก
เป็นจัดถวาย
การะกราบไหว้เป็นศูนย์รวมใจ
ถวาย ถวายสังฆทานแก่พระคุณเจ้า
ที่วัด
วันนี้ท่านเจ้าวาดเจ้าอาจารย์จุพลท่านนิมนต์มาถึง
นา แสง
ร้อยสามสิบสองหัววัดเลยนะนะของมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ ถือว่าเป็นงานใหญ่บุญใหญ่มากเลย นะ นะ แล้วก็ความสมัครสมานสามัคคีของญาติโยมทั้งหลายก็ให้ความ สมัครสมานสามัคคีดีมากนะ ทุกจุด เก็บรายละเอียดเนี่ยรอบๆนะ รอบๆวิหาร นะ ประดับประดา นะ นะเนี่ย ตรงนี้ก็
วัดนาแสง
มี พระนะอุปคุต
ศูนย์รวมทางวัฒนธรรม
นะซึ่ง ท่านก็ เขาก็ได้อัญเชิญมานะ
ภาพจิตรกรรม
จาก
ความเป็นอยู่คู่ไทยล้านนา
แม่น้ำ แม่น้ำวังนะ มาประดิษฐานช่วยให้บรรเทาไม่ให้
ธรรมาสไม้สัก
มีเหตุการณ์
แกะสลัก
ร้ายๆให้งานการเนี่ยได้ราบรื่นไปด้วยดีนะ
โบราณนานมา รวมศิลปกรรมล้ำค่า
ป้องกันภัยพิบัตินะต่างๆนะเรื่องร้ายแรงนะ
ในวัด วานาแส่งแห่งนี
แล้วก็จัด ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็น
้
นะ
วัดนาแส่งสร้างผ่านมาได้
บนดบ บนดบ ที่เป็น
เกือบสองร้อยปี
รูป
โบราณสถานแห่งนี้ได้เป็นที่พึ่งพิงทาง
ปั้นนะ หุ่นขี้ผึ้งของ ครูบาคำปัน
ใจ
ครูบาคำปัน
ครูบาคำปันรัตนประภากรอยู่คู่สืบไป
ปภากโลซึ่งเป็นเกจิชื่อดังของ ภาค
ไว้สัก
เหนือของเรานะ
การะกราบไหว้เป็นศูนย์รวมใจที่วัดนาแส่ง
ตรงนี้จะเป็นที่กวนข้าวทิพย์ นะที่ตรงนี้ ที่กวนข้าวทิพย์ เดี๋ยวเราจะบันทึก ที่กวนข้าวทิพย์ให้พวกเราได้ดูดูกันด้วย